อ่ะแยกแบบนี้นะถ้าเป็นตัวเราถ้าตัวเราสำลักอาหารวิธีการอันดับแรกเลยคือตั้งสติคุณจอยและผู้ชม
ค่ะ
ตั้งสติให้มั่นก่อนดื่มน้ำแล้วพยายามไอออกมาแรงๆให้อาหารที่มันติดอยู่เนี่ยมันกระเด็นออกมา
อืม
ถ้าทำแล้วอาหารยังไม่ออกอีกให้ลองกำมือกางแค่นิ้วก้อยและนิ้วโป้งออกมานะครับให้อยู่ในลักษณะเขาควาย วางปลายนิ้วก้อยไว้ที่สะดือปลายนิ้วโป้งอยู่ที่ใต้ลิ้นปี่แล้วหดนิ้วทั้งสองเนี่ยลงในท่ากำมือ หันด้านเล็บของนิ้วโป้งเข้าหาตัวเอามืออีกข้างหนึ่งมากุมมือทับมือที่กำเอาไว้แล้วค่อยๆเริ่มกดกระทุ้งที่ท้องเพื่อให้อาหารเนี่ยมันสำลักออกมาทางปากนะครับอันนี้คือถ้าตัวเราเนี่ยสำลักเอง
ค่ะ
แต่ถ้าช่วยคนอื่นที่สำลักอาหารเนี่ย ให้คนที่สำลักอาหารยืนขึ้นแล้วเราเนี่ยไปอยู่ด้านหลัง สอดเท้าวางอยู่ตรงกลางของผู้ป่วยเท้าอีกข้างหนึ่งวางตามหลังคอยส่งแรงตามแล้วคราวนี้เนี่ยคนที่ไปอยู่ด้านหลังเนี่ยให้อ้อมแขนไปด้านหน้าของคนที่สำลักนะครับ หาตำแหน่งวางมือโดยปลายนิ้วก้อยวางไว้ที่ใต้สะดือปลายนิ้วโป้งวางอยู่ใต้ราวนมแล้วก็กระทุ้งส่งแรงกระทุ้งนะฮะทั้งดึงแล้วก็ดันลำตัวขึ้นมา อันนี้สำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กสำลักอาหารเนี่ยให้อุ้มเด็กนอนคว่ำใช้มือหนึ่งประคองคอจากด้านหน้าใช้อีกมือหนึ่งทุบเบาๆตรงกลางระหว่างสะบักหลังทั้งสองข้างห้าครั้งถ้าอาหารยังไม่ออกอีกให้ประคองตัวเด็กนอนหงายแล้วก็ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางเนี่ยกดลงตรงกลางอกแรงๆห้าครั้งทำสลับไปมาแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าอาหารจะสำลักออกมานะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติด้วยนะครับ
นะครับถ้าเขาไอหรือกระแอมหรือพูดออกมาไม่ได้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องติดที่หลอดลมละหลังจากนั้นผู้เข้าช่วยนะครับก็จะต้องอ้อมด้านหลังโดยที่มือเราสอดไปใต้วงแขนของของผู้ป่วยนะครับแล้วเอามือข้างที่ถนัดกำเป็นลูกกำปั้นนะครับอยู่บริเวณเหนือสะดือของของผู้ป่วยอีกข้างหนึ่งห่อมือตัวเองเอาไว้แล้วดึงกระทุ้งขึ้นมาในลักษณะเฉียงเข้าด้านในของตัวผู้ป่วยนะครับทำอย่างนี้ห้าครั้งอย่างนี้นะครับดึงแรงๆนะครับอันนี้คือหมอจะทำแบบไม่ได้แรงเกินไปนะครับดังอึชขึ้นมาอย่างนี้นะครับห้าครั้งสาม สี่ ห้าแล้วก็สังเกตว่ามีเศษอาหารหรืออะไรหลุดออกมาจากปากผู้ป่วยหรือเปล่าผู้ป่วยไอหรือพูดได้หรือยังนะครับถ้ายังทำไม่ได้หรือพูดไม่ได้ต่อให้ทำต่อเป็นเซตไปเรื่อยๆเซตละห้าครั้งทำต่อไปประมาณห้าทีถ้าไม่ดีขึ้นอีกคราวนี้ต้องอาจจะต้องเอ่อมีการ ซี พี อาร์ หรือทำอย่างอื่นเพิ่มเติมละ
NJ Nurse Service จัดหาพยาบาลรับเฝ้าไข้ ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านและโรงพยาบาล